ท่านรังสิมันต์ โรมครับ
เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก้าวไกล ท่านประธานครับสิ่งที่เราคาดหวังจากศาลรัฐธรรมนูญ คือศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นองค์กรที่คอยพิทักษ์รักษาหลักการประชาธิปไตยสิทธิและเสรีภาพอันถูกรับรองและคุ้มครองเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ ทว่าศาลรัฐธรรมนูญได้แสดงผลงานในการยุบพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้ง ถอดถอนนักการเมืองที่ได้รับความนิยมจากประชาชน ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยการกระทำดังกล่าวล้วนถูกตั้งคำถามในสังคมว่าเป็นการใช้อำนาจที่เป็นการสนองต่อวาระของผู้มีอำนาจที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับพี่น้องประชาชนและผู้แทนของประชาชน ไม่ได้เป็นการใช้อำนาจพิจารณาวินิจฉัยรัฐธรรมนูญที่เป็นการปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ปกป้องสิทธิเสรีภาพและอำนาจของประชาชนอย่างที่ควรจะเป็น ท่านประธานครับ แม้กระทั่งในปีงบประมาณ 2565 ตามรายงานฉบับนี้ ผมขอยก2คำวินิจฉัย แรกสุดครับคำวินิจฉัยที่ 6/2565 วินิจฉัยว่าพรกฉุกเฉินที่ให้อำนาจรัฐบาลออกข้อกำหนดห้ามการชุมนุมหรือสั่งห้ามการกระทำใดๆเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐนั้นไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญในส่วนของการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นนี้ในขณะที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ได้ใช้อำนาจตามพรก.ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงปราบปรามผู้ชุมนุมที่ชุมนุมอย่างสันติโดยเฉพาะเป็นการประกาศขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครตรวจสอบหรือทัดทานได้เลย ซึ่งขณะนั้นมีเหตุการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงหรือไม่อย่างไรไม่มีใครตรวจสอบได้ ปรากฏต่อไปว่ามีการระดมสรรพกำลัง อาวุธแก๊สน้ำตารถฉีดน้ำแรงดันสูงกระสุนยางทั้งหมดนี้กระหน่ำใส่พี่น้องประชาชนนี่คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำลายล้างผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองซึ่งศาลรัฐธรรมนูญ ก็มีส่วนในการรับรองการกระทำนี้ของรัฐบาลด้วยไม่ทราบว่า สอดคล้องอย่างไรกับค่านิยมของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุเอาไว้ว่ายึดหลักนิติธรรมค้ำจุนประชาธิปไตยห่วงใยสิทธิเสรีภาพของประชาชนชี้แจงหน่อยสิครับ เรื่องที่สองที่เป็นคำวินิจฉัย คือคำวินิจฉัยที่ 19/2565 2564 ทำให้การชุมนุมของประชาชนที่เรียกร้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ทำลงอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่ยั่งยืนสถาพรกลับกลายเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ศาลรัฐธรรมนูญสถาปนาตัวเองเป็นผู้ผูกขาดทั้งประวัติศาสตร์และหลักการปกครองซึ่งสมควรที่จะถูกถกเถียงและทบทวนได้ แล้วนำสิ่งที่ตนผูกขาดนั้นกลับมากดทับความสามารถในการแสดงเจตจำนงของประชาชนให้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินทำให้เรื่องทางการเมืองที่ควรเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและปรับปรุงให้เหมาะสมต่อกาลสมัยที่แปรเปลี่ยนกลายเป็นแดนต้องห้ามที่ซุกซ่อนปัญหาสำคัญเอาไว้ใต้พรมและซ่องสุมพวกเหลือบไหลที่จ้องจะสูบกิน จากปัญหาเหล่านี้และยินดีปรีดาที่ปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไป ถามกันตรงๆศาลรัฐธรรมนูญการปฏิบัติทั้งหลายสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นสถาบันที่นำที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญในระดับสากลอย่างไร ไอ้คำวินิจฉัยแบบนี้มันสากลอย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ นอกจากประเด็นที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผมเห็นว่าแม้กระทั่งปัญหาเรื่องของงบประมาณของศาลรัฐธรรมนูญที่ได้รับในปี 2565 ซึ่งมีกว่า 361 ล้านบาท ปรากฏว่าตลอดปี 65 ศาลรัฐธรรมนูญสามารถมีคำวินิจฉัยออกมา 24 เรื่องเป็นคำสั่ง 80 เรื่อง รวมแล้ว 104 เรื่อง หมายความว่างบประมาณถัวเฉลี่ยทั้งหมดคิดทุกอย่างเป็นต้นทุนคำวินิจฉัยคำสั่งก็แล้วแต่จะเรียกว่าประเภทอะไรหนึ่งเรื่องคิดออกมาเป็นเงิน 3.4 ล้านบาท ดังนั้นทุกครั้ง ที่มีอะไรออกมาจากศาลสักเรื่องหนึ่ง เราต้องตระหนักว่าเงินภาษีของพี่น้องประชาชนถูกใช้ไปแล้ว 3.4 ล้านบาท วินิจฉัยเรื่องพรกฉุกเฉินที่นำไปสู่การใช้กำลังปราบปรามพี่น้องประชาชนคำวินิจฉัยนั้นราคา 3.4 ล้านบาท วินิจฉัยเรื่องล้มล้างการปกครองราคา 3.4 ล้านบาท มันคุ้มค่ากับภาษีประชาชนหรอครับ แล้วผมมีคำถามอย่างนี้ครับท่านประธาน ท่านได้มีการใช้เงินงบประมาณ 5.7 ล้านไปกับโครงการจัดทำฐานข้อมูลองค์ความรู้ด้านรัฐธรรมนูญและกฎหมายมหาชน ถามกันตรงๆฮะทำอะไร ชี้แจงหน่อยฮะให้ตัวแทนของประชาชนได้ทราบ หรือโครงการจัดทำบรรทัดฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เงิน6 ล้านฮะ ท่านทำอะไร โปร่งใสหน่อย หรือท่าน ชอบเหลือเกินนะครับกับเรื่องระบบคอมพิวเตอร์64 65ใช้งบรวมกันเกือบ75 ล้าน ไอ้กับครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์เนี่ย ท่านทำอะไรนักหนา ผมจำได้ว่าตอนที่ท่านเคยมาชี้แจงเนี่ย62 63ประมาณเนี้ยก็ยุ่งอยู่กับเรื่องคอมพิวเตอร์แบบเนี้ย ทำอะไรซื้อ iPhone แจกกันหรือเปล่า เล่าให้พวกเราตัวแทนประชาชนฟังหน่อย และสุดท้ายท่านประธานอันนี้เป็นข้อเสนอ เพราะมีเช่นนั้นสังคมเขาจะเข้าใจผิด ว่าศาลรัฐธรรมนูญ งานการไม่ทำดีแต่ผลาญงบ เพราะอย่างโครงการสัมมนาพัฒนาบุคลากรศาลรัฐธรรมนูญ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติเอาว่าผมไม่ต้องพูดยาวหมด ไปกันตอนช่วงใกล้หมดปีงบประมาณ ในรายงานเล่มนี้ บอกว่าเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรศาลรัฐธรรมนูญ มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญ น้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับการดำรงชีวิตและสร้างความเป็นธรรมสู่ประชาชน ทำอะไรครับท่านประธานครับ ปลูกป่าครับ ปล่อยพันธุ์ปลาครับท่านประธาน ดูงานทำเกษตร ทั้งหมดนี้ผมไม่ทราบว่าท่านใช้งบไปเท่าไหร่แต่มันใกล้หมดปีงบประมาณเลยต้องใช้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วจะน้อมนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องไปน้อมนำกันที่กาญจนบุรีท่านประธาน ไปกัน3 วัน 2 คืน เผลอๆเนี่ยไม่รู้ไปล่องแพกันด้วยไหม ทั้งศาลรัฐธรรมนูญมีบุคลากร223 คนไปกันทั้งสิ้น222 คน1 คนไม่ได้ไปน่าสงสารเขานะครับ สุดท้ายนี้ท่านประธาน สังคมไทยเราเนี่ย เราไม่ได้คาดหวัง อะไรไปมากกว่าการที่เราจะมีศาลดีๆสักศาลหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน เคารพการตัดสินใจของประชาชน ไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจที่รู้แก่อำนาจหรือใช้อำนาจนั้นเพื่อทำลายตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่เขาไว้ใจ มิเช่นนั้นนะ ประชาชนเขาจะว่าได้ ว่าเราจะมีศาลรัฐธรรมนูญไปทำไมขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านรังสิมันต์ โรมนะครับต่อไปท่านอดิศรเพียงเกตครับท่านสุดท้ายครับขอบคุณครับ